คนไม่มาเล่นน้ำแถวนี้แล้วมันมันสูงละ
<laughs> จะใส่บาตรที่มาถามพระว่างั้น <laughs> ถ่ายมาโลด
เออเดี๋ยวจะถ่ายให้ ก็ถามไงมันเป็นน้ำท่วม ไหนไม่ได้ไง เนี่ยแค่ตรงเนี้ยก็แรงมากแล้วนี่แค่จะเดินนั่นมอไซค์ปุ้ยจอดอยู่นั่นยังจะเดินยากเลย เนี่ยมันแรงตรงเนี้ยมันเชี่ยว ให้ดู ยังตอดตอดไปนะนี่ พอสำใดสำหนึ่งลมได้นี่ คนมาดูน้ำ หมาพวกนี้ถ้าไม่มีคนดูแลก็เท่าถูกกับถูกปล่อยเกาะนะเพราะไม่มีคนอยู่ด้านในแล้วเนี่ย สองตัวเนี้ยน่าสงสารไหมล่ะ
หิวอีกหลายวัน
อ่า เดี๋ยวต้องเอาข้าวมาให้มันวันหลัง เนี่ยดูสิ เดี๋ยวให้ดู เนี่ย ครึ่งหน้าแข้งปุ้ยปุ้ยสูงร้อยหกสิบก็ตอนนี้น้ำตรงนี้น่าจะประมาณ หกสิบเซน หกสิบเซน
เอาไปเลี้ยง <laughs> พญาน้อยบอกเอาไปเลี้ยง
เนี่ยเห็นไหมมันไม่มีเพื่อนมันร้องอ่ะมันอยากข้ามมาน่ะพี่จุกดูสิ น่ะ ได้ยินเสียงมันไหม
แล้วมันข้ามไปไหนแล้ว แสดงว่ามันอยู่ทางนี้
มันข้ามไม่ได้ไง
แสดงว่ามันอยู่ทางนี้ใช่ไหม
ไม่มันอยู่ มันอยู่กับคนงานนั่นแหละอยู่ฝั่งคนงานนั่นแหละแต่คนงาน
อ๋อ
เขาไม่เอามันมาด้วยไงมันร้องแล้วนั่นมันเห็นปุ้ยมันวิ่งตามน่ะมันอยากมา ลอยน้ำมา
โอ้จะลอยน้ำจะลอยไปสิ
ลอยมา
มันจะลอยไปสิ
น่ะเห็นไหมเจ้าของทิ้งมันไว้อ่ะ เดี๋ยวจะไปเอาข้าวมาให้กิน มันคงหิวข้าวน่ะเดี๋ยวเอาข้าวมาให้มันกินมัน น่าจะสองวันนี้แล้ว แต่พรุ่งนี้พรุ่งนี้มั้งเอาข้าวมาให้มันกิน
นี่จะข้ามเหรอเนี่ยนี่จะข้ามไปฝั่งนู้นเหรอเดินอยู่เนี่ย
มันเห็นคนเนี่ยมันก็อยากเข้ามาสินี่ปุ้ยจะขึ้นบ้านเนี่ยขึ้นหมู่บ้านตรงเนี้ย ตรงนั้นเป็นทางออกไปฝายไง
อ๋อ เอาเราจะไป
มันอยากกลับมา
น้ำน้ำมาเยอะแล้วจะไปเอาให้ข้าวกันแต่ไหนแกพวกนี้
ก็เดินข้ามไปอย่างนี้แหละ
ไม่ใช่ จะมาให้มันตอนไหนเรา
พรุ่งนี้สิมันมืดแล้วใครจะกล้ามาตอนกลางคืน
เออก็นั่นเลย
มันมืด
แล้วพวกนี้มันจะข้ามได้หรือไม่ล่ะ
แม่ตกน้ำตายตอนกลางคืนขึ้นอืดทำไง วันนี้ก็เห็นแล้วให้มันอดไปอีกหนึ่งวัน มันไม่ มันกินหนึ่งมื้อมันก็อยู่ได้อยู่หรอกสักประมาณอีกสามสี่วันเกือบขาดเลย เกือบให้ควายเด้อนี่เอาไปมากเกือบควายขาดเหรอ โอ้ย
เอา มาต้อนรับแล้ว
ใครเอามันไปไว้อย่างนั้นเอามันไปเลี้ยงไว้เฝ้าสวนเฝ้านาแล้วไม่เอามันมาน่ะ ไปแต่ตัวไม่เอามันมามันก็ร้องนี่มันอยากมา เกือบไปขาดแล้วซื้อเกือบให้คอยเด้อ คลิปนี้ได้พ่อหาบาทวะนี่
<laughs>
จมเหรอได้ปะนี่
ไม่รู้แหละ
เกือบขาด
โอ้ยบอกแล้ว บอก มันไปบอกมันไหนบอกข้างหลังมันห่วย มันยาวๆอยู่ไหน ทางทางนี้บอกแล้วว่าซั่นรถรถนี่แต่รถยนต์ไปได้มันบ่นี่
โยนก็ไปบ่ได้ดอกเขาเพิ่นมาซื่อๆดอก
บอก ไปเห็นรถยนต์ไปว่างั้นเนาะ
เพิ่นบืนเพิ่นบืนเพิ่นบืนเอาของมาเก็บเนาะ